สวัสดีค่ะ ชื่อครูจรินทร์ ภู่ระหงษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูลิน ครูลินทำงานอยู่ที่ฝ่ายบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มเด็กพิการและครอบครัว ศูนย์การศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการกระตุ้นประสาทสัมผัส โดยใช้ผักค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมกระตุ้นประสาทสัมผัสโดยเราจะใช้เนี่ยผักก็คือสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะในการสอนเขานะคะ วันนี้ที่ครูลินจะเน้นก็คือเป็นการเน้นให้ฟังก็คือให้รู้ว่าผักชนิดเนี้ยมันชื่อว่าอะไร แล้วกลิ่นของมัน เพราะว่าในเมื่อถ้าน้องเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ยส่วนที่สำคัญคือเราต้องใช้ประสาทสัมผัสที่เหลืออยู่ทั้งหมดให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คือให้ดมว่าอย่างกลิ่นของข่าเนี่ยมันจะมีพวกนี้ผักแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันอยู่แล้วถูกใช่ไหมคะทีนี้เราก็เหมือนกับให้เขาดม แล้วก็บอกเขาว่าไอ้สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยววันนี้นะคะครูลินจะมีของมาให้เด็กๆนะสัมผัสเพียบเลยนะ ของทั้งหมดเหล่านี้เขาเรียกว่าผักนะคะ มีหลายชนิดหลายอย่างเลย อย่างที่หนึ่งนะ ลูกลักษณะของมันจะมีลักษณะเป็นทรงกลมเขียวๆด้วย แล้วมีกลิ่นด้วย เนี่ยทรงกลม
สองมือ
มือสัมผัสเลย มีกลิ่นด้วยดมซิดมซิ
จับดู
รู้จักปะ
ลูกอะไร
โอ้ย
ลูกอะไร
เอาดังโป๊กนะ
ดมดมดม
ลูกอะไร
ไม่ครูลินให้ดม แล้วครูลินถามหนูรู้จักไหม
เนี่ยลูกอะไรกลิ่นอะไร
กลิ่นของอะไรรู้ปะ
มะ
มะนาว
มะนาวขอกินมั่ง
อ๋ออยากชิมเหรอ
เอาแกะให้กิน
ไม่วันนี้ครูลินจะให้ใช้แค่จมูก
อ่ะนางหลัง
แล้วก็ใช้แค่หูเท่านั้นให้ฟังแล้วก็ให้ดมกลิ่น อย่างจุดประสงค์ในวันนี้ ที่เราตั้งคือเราเน้นกระตุ้นประสาทสัมผัส นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรา ต้องการให้เด็กอ่ะคือรับรู้ว่าสิ่งที่เราเอาไปอ่ะกระตุ้นให้เขารู้ว่ามันคืออะไร อย่างเช่นดมกลิ่นคือต้องรู้ละอ๋อกลิ่นแบบนี้นะเขาเรียกมะนาวกลิ่นแบบนี้เขาเรียกมะกรูด หรือถ้าสัมผัสไปเนี่ยกลมๆลื่นๆยาวๆแบบนี้เขาเรียกว่ามะเขือยาว แต่ถ้ามันยาวเหมือนกัน แต่ว่ามันมีร่องของความคมอะไรเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าบวบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะเหมือนกับว่า คือสอนให้เขารู้ว่าไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะของมัน แม้กระทั่งกลิ่นเองมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันอยู่แล้วอะค่ะมะนาวครูลินมีมะนาวนะคะมะนาวมีลักษณะเป็นวง วง
กลมๆสีเขียว
มีกลิ่น มีกลิ่นมีสีเขียวด้วยแล้วมีรสชาติเป็นไงนะ
เปรี้ยว
โอ้โหเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวคราวหน้าต้องชิมนะจ๊ะโอเคเปล่า โอเคเอาต่อไป ครูลินก็จะมีผักชนิดต่อไปนะวิ อันนี้นะคะผักชนิดเนี้ยมันจะอยู่ใต้ดินแต่เนี้ยครูลินล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใครอยากจะชิมจะไงได้อยู่นะได้อยู่ อันนี้เขาเรียกว่าหัวข่า หัวข่านะคะ เขาโอยังรู้จักใช่ไหมอันนี้ข่า
ไว้ทำกับข้าว
เวลาส่วนที่ใช้เขาจะใช้ข้างล่างนะคะเอาไว้ต้มยำก็ได้นะอร่อยมากเลย
ทำเครื่องแกง
ดมซิดม
เอาจมูกสิคะ
เวลาดมอย่างนี้
เอาจมูก
ซุดเข้า ซุดเข้าเป็นไงกลิ่นเป็นยังไง อันนี้กลิ่นของอะไรนะ ข่า
ค่ะ
เนี่ยกลิ่นค่ะดมอีกทีหนึ่ง ดม
ควีนดมดมดม
ครูลินว่ามันหอมนะข่าน่ะ หอมชื่นใจเลยอ่ะ
ไหนอะไหนอะมันมาไหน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  ไอ้เดี๋ยวนั้นดูนี่
ต้นน้ำให้ครูลินจะให้ต้นน้ำดมบ้างแล้วล่ะตัวยื่นให้ต้นน้ำหน่อย
ต้นน้ำ
ถึงมือนะถึงมือแล้วค่อยปล่อยเยี่ยม ระวังจะแทง
ค่ะค่ะค่ะ
ข่าใช่ใช่ต้นน้ำอันนี้เขาเรียกว่าข่าต้นน้ำพูดถูกแล้วเนี่ยแค่ข่ามันมีกลิ่นมันมีกลิ่นข่าหอมนะเฮ้ยข่านะคะ
เอาขอดมมากัน เอาจมูก
ข่าดมข่าดม หอมชื่นใจเดี๋ยวเราไปทำต้มยำกินกันเลยนะเดี๋ยวเวลาพอแม่เกดทำกับข้าวเนี่ยเด็กๆถามแม่เกดได้ว่าอันไหนที่เขาเรียกข่าที่คุณลินเคยสอนน่ะมันมีกลิ่นแบบนี้ใช่หรือเปล่านะถ้าพูดถึงว่าสัมผัสตอนนี้คือเขาโอ๊ตอะดีขึ้นมากนะคะ ยอมมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้คือเขาคือเด็กตาค่ะอย่างที่บอกค่ะเหมือนก็คือเขาหลับตาแล้วเขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ให้มาเนี่ยมันคืออะไรทีนี้มันเหมือนกับบางทีเขามโนเขาคิดไปเองว่าเอ้ยมันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีพอคุณลินบอกว่าเหนียวปุ๊บนะเขาจะเริ่มแบบ รู้ละความเหนียวมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือเน้นโดยการที่ว่าให้ใช้ผักเนี่ยให้เขาแบบว่าเอาที่ส่วนที่ใกล้ตัวเพราะว่าอย่างน้อยก็คือถ้ากลับไปบ้านแล้วเนี่ยปุ๊บ ถ้าคุณแม่ทำกับข้าวหรือคุณยายทำกับข้าวนี่ค่ะคือแล้วก็เราจะบอกให้คุณยายกับแม่ว่า ให้พาน้องเขาไปด้วยคือแค่จับจับหยิบหยิบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ครูลินมีอีกหลายชนิดเลยอะ อยากรู้หรือเปล่า ไป จะเอาอะไรดีนะอุ๊ย อันนี้นะคะ ลูกยาวเหมือนมะเขือยาวนะแต่ผิวสัมผัสมันจะต่างกันมันจะมีความคมเวลาที่เด็กๆจับเด็กๆต้องระวังนะเพราะว่าเวลามันบาดมันจะรู้สึกเจ็บนิดหนึ่งด้วยแป๊บๆเลยอ่ะครูลินให้ข้าวโอ๊ตก่อนอุ๊ยยาวป่ะดูดิ
ลูกอะไร
อุ๊ยยาวกว่ามะเขือยาวป่ะดูดิหู
ลูกอะไร ที่เขาโอ๊ตชอบกินอ่ะ
เบาๆนะเบาๆนะเอามือจับเบาๆ
ที่เขาโอ๊ตชอบกินผัด
เขาเรียกอะไรบว
บวบไง
บเอาอีกซิยาวไหม
ผัดใส่ไข่อ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดเราทำกับข้าวสงสัยข้าวโอ๊ตจะเป็นลูกมือครูลินได้แน่เลยยาวไหมคะ
เอาควีนนมดิ
เดี๋ยวนะ โอ้ยอันนี้กลิ่นชัดเจนดม เป็นไง <laughs> กลิ่นชัดเจนเป็นไงกลิ่นมันจะเขียวดูซิต้นน้ำโอ้ยาวกว่าเดิมมาดูดิ ดูดิ ยายเบาๆนะเพราะเดี๋ยวมือเขานั้นมันบาด
เออยายมาผัด
ไว้ไปเก็บมาฝากคุณลินด้วยนะ
เออยายมาผัดให้ต้นน้ำไงครับผม
บว บนะคะมีกลิ่นของมัน
เก็บใหม่ๆก็ผัดให้เขาไง
บวกมันคือบวก
มันหวาน
กินเหรอ มีกลิ่น
อ่า
มันจะมีกลิ่นเขียวๆดูซิแตกต่างกันนะ
คุ้นเคยใช่ไหมคุ้นเคย
บวบจะยาวกว่ามะเขือยาวนะบวบจะยาวกว่า
นั่งดีๆครับ อ่า
กับบวบเนี้ยถามว่าบวบมันคมไหมมันบาดได้นะคะบางทีเรานึกว่ามันบาดแต่จริงๆมันบาดได้ครูลินถึงบอกว่าค่อยๆระวังเพราะบางทีถ้าเด็กไม่รู้เนี่ยเขาจะลืดอย่างนี้เลยอย่างต้นน้ำอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแบบว่าคือเวลาเขาทำอะไรเขาจะเร็วไงคือปื๊ดไปอย่างเงี้ยครูลินถึงบอกว่าระวังนะต้นน้ำอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เหมือนกับช่วงที่ระวังเนี่ยต้องบอกเขาและตัวเราเองที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยต้องค่อยจับ เขาแล้วก็เนี่ยเบาๆเบาๆคืออะไรบางทีเด็กไม่เข้าใจนะเบาๆคืออะไรเบาๆก็คือเนี่ยค่อยๆจับสัมผัสไปเรื่อยๆนั่นคือเบาๆอันนี้ก็จะเป็นการใส่ภาษาให้เขาอีกเขาก็จะได้คำศัพท์เพิ่มมาเบาๆนะเพราะผักพวกนี้มันมีเหมือนกันในส่วนของความคมอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกหยิบหนึ่งชิ้นแล้วบอกครูลินว่าสิ่งที่เด็กๆหยิบมาคืออะไรอ่ะข้าวโอ๊ตแต่แรบแต่แรบแต่แรบ
เนี่ยมีอยู่สามอย่างเนี่ยหนูจะเอาอันไหน
เรื่องหนึ่งอย่างแล้วบอกครูลินมันคือ
มันคืออะไร
กู
อือ
ใช่เปล่า เอาใหม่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 
เอาใหม่สิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้คืออะไรสัมผัสแล้วบอกให้ดีแล้วดมกลิ่นก่อนดมกลิ่น
จมูกค่ะ จมูก
กลิ่นอะไรอะไร
มันคืออะไร
โอ้โหกูเนี่ย
มาอะไร
มะอะไร มันคือมะนาวเรื่องการทบทวนก็หมายถึงว่าพอสมมติเราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องทบทวนทุกครั้งนะคะเหมือนกับว่าวันนี้เราได้สอนอะไรไปเป็นการเช็คว่าสิ่งที่เราให้กับเด็กเนี่ยเด็กได้ไหมโอเคในครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่เป็นไร
มะนาว
แต่ถ้าเกิดว่าเขาได้เนี่ยก็คือถือว่าดีเพราะว่าบางอย่างคือผู้ปกครองเนี่ยเขาจะสอนอยู่ที่บ้านแล้วอย่างของในกลุ่มคุณลินเนี่ยคุณลินจะเน้นบอกให้แม่กับคุณยายเนี่ยบอกเลยว่าคือทุกอย่างอ่ะ ช่วยให้น้อยที่สุด แล้วก็คือให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่ามันถ้าเกิดเราจะช่วยเขาตลอดไปเนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะคะก็พยายามบอกซึ่งคุณแม่น้องข้าวโอ๊ตเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วคุณแม่เป็นคือถือว่าคุณแม่เก่งมากนะคะคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่แบบทุ่มเทให้ข้าวโอ๊ตเต็มที่ ส่วนของต้นน้ำเนี่ยคือด้วยความที่ว่าคือน้องร้องและอีกอย่างคือไม่มีภาษา เพราะภาษาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่ว่าเวลาเขาต้องการอะไรหรือจะบอกอะไรเนี่ยเขาต้องสื่อสารเราได้ แต่ทีนี้พอสื่อสารไม่ได้ปุ๊บมันก็เลยเกิดกลายเป็นมาเป็นพฤติกรรมที่เราเห็นอยู่นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูลินก็สอนการกระตุ้นประสาทสัมผัสนะคะด้วยการใช้ผักนะคะผักคือเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเด็กแล้วแต่บางทีเด็กอาจจะไม่รู้ที่มาอย่างเวลาที่เขาทานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้เราก็สอนให้เขารู้ว่าผักนะที่เรากินเนี่ยมีรูปลักษณะเป็นแบบไหนนะคะโดยเน้นที่ให้ดมกลิ่น นะคะแล้วก็ให้รู้ชื่อแล้วก็ให้เด็กสัมผัสว่าผักแบบนี้กลิ่นแบบนี้มีชื่อเรียกแบบนี้นะคะคือเป็นสิ่งง่ายๆที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถนำไปสอนได้เองนะคะไม่ยากเลยแค่เราพาเขาไปเข้าไปในครัวกับเราคือบางอย่างเราก็บอกเขาว่าผักอย่างนี้นะลูกเรียกว่าอะไรคือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเด็กได้เรียนรู้ตั้งแต่ระยะแรกเริ่มเล็กๆเลยเนี่ยเด็กสามารถที่จะจำแล้วก็ มีประสบการณ์นะคะแล้วก็สามารถเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตได้จริงสำหรับวันนี้นะคะครูลินก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ